สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ใครที่ ชอบแล้วก็หลงไหลเรื่องเพลาลอย วันนี้จะพามาเที่ยวชมแต่คันนี้ไม่ได้วางเพลาลอยนะฮะ คันนี้เป็น รีโวป้ายแดง ป้ายแดงๆเลย คันนี้ เพิ่งออกมาใหม่เลี่ยมเลย ไฟสปอตไลท์ก็สวยนะ เป็นรีโวฮะใหม่ป้ายแดงใส่คอก สวยงามมากเลยใหม่ป้ายแดง รีโว คันนี้ไม่ได้วางเพลาลอยแต่มาเสริมแหนบ โอ้ แม่เจ้า จัดหนักเลย2 4 6 8 9 10 ตัวโอ้โห สุดสุด ใหม่ป้ายแดง ใหม่กิ๊กกิ๊ก ป้ายแดงกิ๊กกิ๊ก ใส่แหนบ10 ตัวฮะ ร้านช่างนบคลองใหญ่นี่ก็ ร้านช่างนบคลองใหญ่นี่ก็อันนี้คนนี้ออก YouTube ประจำอ่ะเนี่ย
คนนู้นเปล่า
คนไหนคนนู้นนะ
คนนู้น
คนนี้ไม่ออกสื่อใช่ไหมวันนี้ออกสื่อมั่ง
ไม่เคยทำรถนะ
เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูถ้าเป็นรถที่ไม่ได้วางเพลาลอยนะฮะช่างนบก็สามารถเสริมแหนบให้ได้ใครอยากจะเสริมแหนบก็มาที่นี่ได้ คันนี้10 ตัว จัดหนักเลย เป็น รีโว เพลาเดิมอันนี้เขาเปลี่ยนล้อหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนครับ
เอาล้อเดิมเหรอ
ก็เปลี่ยนแค่แหนบไว้โชคไฟอย่างเดียว
อ๋อใส่แหนบแล้วก็ใส่โช้คไฟอ๋อฮะ เปลี่ยนตรงเตง นี่ไง เปลี่ยนตรงเตงใหม่นะฮะ ไม่ได้วางเพลาลอยแต่ก็ปรับเปลี่ยนแต่งใส่ตรงเตง7 นิ้วเข้าไปนะฮะรีโวต้องใส่7 นิ้วครับถ้าไม่ใส่7 นิ้วนี่ติดซุ้มนะฮะล้อจะขึ้นไปติดซุ้ม ตัวนี้เป็นตรงเตงบูทเหล็กนะครับ ตรงเตงบูทเหล็ก7 นิ้วนะฮะ ดูไว้เลยนี่ ใส่แหนบจัดแหนบใหม่ แหนบก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้10 ตัว สวยงามมาก ใส่โช้คไฟเข้าไป เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ เปลี่ยนตัวนี้ใส่อันนี้ชื่อโช้คหลักนะฮะตัวนี้คือโช้คไฟขาโช้คไฟ ให้ดู นี่ อันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยเพื่อจะใส่โช้คไฟข้างบนก็จะต้องใส่คาน นะมีคานโช้คไฟให้ด้วย ใส่คานโช้คไฟเข้าไปใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ขันน็อตนะฮะยังไม่ได้ทำ อ๋อต้องตัดท่อด้วยเดี๋ยววางท่อใหม่ ต้องบิดท่อนิดนึงเพราะว่าท่อติดโช้คไฟนะฮะ ช่างนกก็ปรับแต่งให้ใหม่ แล้วก็ย้ายขา โช้คเอามาไว้ด้านหลัง ขาโช้คตัวนี้นะฮะย้ายเอามาไว้ด้านหลัง เดี๋ยวโช้คจะลงอยู่หลังเพลาทั้งหมด เพราะว่ารีโวนี่ปกติขาโช้คจะอยู่ด้านหน้าครับนี่นะฮะ เดี๋ยวจะย้ายเขาย้ายขามาให้แล้ว ขาจะต้องมาอยู่ด้านหลังนี่ โอเค เพลาเดิมก็ <coughs> เอามาจัดแหนบใหม่ได้ใส่บรรทุกกันไปก่อนได้นะบางทีรถวิ่ง ตามสวนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนใส่เพลาลอยเนี่ยเขาก็สามารถมาเสริมแหนบ ได้ก็เอาไปบรรทุกได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าบางทีรถไม่ได้วิ่งไกลนะวิ่งแค่ใกล้ๆนี่ไปดามกระบะมาแล้วนี่ ให้ดู อันนี้ชุดดามกระบะ เขาไปดามกระบะมาเรียบร้อยแล้วครับ พ่นสีกันสนิมอย่างแจ๋วเลย ตรงเตงบูทเหล็กก็จะดีนะครับเพราะว่ามันมีตัวอัดจาระบีอยู่ด้วย ใช้จาระบีอัดจาระบีมันก็จะทน กว่าเป็นบูทยางบูทยางไม่ค่อยทนเท่าไหร่ บูทเหล็กก็จะทนกว่า สวยครับ รีโวน็อต5ตัว <laughs> ถ้าใส่กระทะธรรมดานะก็ต้องเอาตัวนี้ออกด้วย <laughs> วันนั้นรถน้องปลาใส่ไปแล้วไม่ยอมเอาตัวนี้ออก <coughs> ตัวนี้ก็ตอกออกเอาแบบง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นตะกั่วถ่วงจานเบรกมา เมื่อก่อนเอากระทะพี่นพไปแล้วใส่ไปแล้วไม่ได้ถอดออกนะกระทะมันก็เลยเบี้ยว ใส่วิ่งแล้วไม่ได้นะฮะถ้าเกิดใครใส่กระทะที่เป็น กระทะที่ดัดแปลงมาไม่ใช่กระทะเดิมๆนะฮะต้องเอาไอ้สามตัวนี้ออกด้วยนะครับใช้ ตัวนี้จะเป็นตะกั่วถ่วงเฉยๆนะฮะใช้ไขควงตอกก็หลุดแล้วครับตัวนี้สำคัญนะฮะบางคนไม่รู้นะวันนั้นผมก็ไม่รู้นะ คือผมซื้อกระทะจากช่างนบไปแล้วก็เอาไปให้น้องปลา ปรากฏว่าไปใส่เสร็จเบี้ยวครับใส่แล้ววิ่งเบี้ยว ที่ไหนได้ไม่ได้เอาตัวนี้ออก ต้องตอกออกครับใช้ไขควงตอกออกนะฮะสกัดตอกออกก็ใช้ได้แล้วตัวนี้ต้องเอาออกนะฮะ ใหม่ป้ายแดง แหนบสวยด้วยโอ้ จัดหนักเลย10ตัวเลยดูดิ เยอะอยู่พอสมควร นะฮะรีโว ดามกระบะมาอย่างเรียบร้อย น่าจะเอาไปบรรทุกนะ ก็น่าจะวิ่งใกล้ๆวิ่งสวน ก็เลยไม่ได้ต้องดามอะไรมากมาย ถ้าใส่โช้คไฟไปท่อมันติดนะครับเขาก็เลยจะต้อง เดี๋ยวปรับแต่งตัดท่อทำให้ใหม่นะฮะ ตัดแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็เอาบิดนิดนึงบิดเพื่อหลบหา เพื่อไม่ให้มันติดโช้คไฟนะฮะ แต่ช่างเขาก็วางให้ใหม่ สวยไหม ก็อาจจะวิ่งไม่ไกลแล้วก็ทุกไม่หนักเกิน แล้วโอ้โหแหนบขนาดนี้นี่เยอะกว่าของผม ของผมนี่7ตัวเองอันนี้นี่ใส่ไป10เลยครับ ขนาดนี้ก็4 ตันกว่าสบายๆถ้าไม่ได้ใช้เพลาลอยนี้น่าจะวิ่งไกลๆได้นะฮะวิ่งไกลๆไม่เหมาะสักเท่าไหร่ไม่แนะนำนะครับถ้าวิ่งไกลๆต้องใช้เพลาลอย ถ้าวิ่งไกลๆไม่เป็นไร พอรับไหว ใหม่ป้ายแดง รีโว โอ้โหเนี่ยใช้น็อตเบอร์17เลยยึด <laughs> น็อตยึดเยอะมาก สวยออกมาป้ายแดงเลย <laughs> ใส่ เห็นไหมฮะ คอกนี้ไปใส่ที่ไหนครับลุงรถลุงป่ะรถลุงคอกไปใส่ที่ไหนมาครับลุง
ที่ หนองอ้อครับ
หนองอ้อ ตรงปากแซงเหรออ๋อ
ปากแสงขึ้นไปครับ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
มัน20,000อะไรไม่รู้20,000
เราไม่ต้องใส่กระบองค้ำใช่ป่ะ
ไม่
20,000 กว่านี่คือคอกอย่างเดียว อ๋อเหรอ20,000 กว่า
ดามนะ
อ๋อดามด้วยใช่ป่ะหมายถึงว่า
มันถ้าดามมัน20,000อะไรไม่รู้
อ๋อคือ
ทั้งดามทั้งแซง
ใส่คอกด้วยดามด้วยอ๋อดามล่างดามบนเลยงั้นใช่ป่ะอ๋อโอเค
ชุดเดียวกันเลยเนี่ยไม่รู้สองคนไหนน้องชาย
โอเค
มันทำเรื่องของน้องชาย
ครับ ครับประมาณ20,000 กว่านะอยู่ในแถวปากแซงนะฮะอันนี้คือคอกที่ทำมาจากจังหวัด
ทางซ้ายอ่ะ
จันทบุรีแถววัดหนองอ้อแถวหนองอ้อนะฮะหนองอ้อก็อยู่แถวปากแซงนะครับ เป็นรถที่ ออกมาใช้บรรทุกเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ได้ใส่เพลาลอยนะอันนี้หมายถึงว่าลุงเอาไปวิ่งใกล้ๆใช่ไหมฮะวิ่งเอาไว้วิ่งใกล้ๆวิ่งทอยเหมือนวิ่งทอยของในสวนออกมา
วิ่งใกล้วิ่งใกล้ ครับในสวนครับ
อ๋อก็เลยยังไม่ได้วางเพลาลอยใช่ไหม
ครับ
เอาวิ่งใกล้ๆได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะฮะ สวยงามมาก คอก คอกเป็น หัวในแซมเลดนะฮะ ทั้งคอกนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าคอกแล้วก็เขาจะมีการดามกระบะด้วยนะฮะอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ก็คือเขาจะดามเห็นไหมฮะด้านในแต่มันมืดไปหน่อยนะผมลืมเปิดแฟลชนะฮะด้านในก็จะมีช่วงชุดดามของเขา ก็ถือว่าไม่แพงนะ เนี่ยนะฮะก็มีชุดดามไว้ อันนี้ก็คือคานเหล็กเสริมที่เขาดามมานะฮะ20,000 กว่านี่ก็คือคอกนี่น่าจะอยู่ระดับ 18,000 เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณ 18,000 แล้วก็บวกกับดามล่างดามบนดามล่างดามบนก็หลักๆเลยก็น่าจะประมาณ 8,000 9,000 นะฮะก็ประมาณนั้นแหละ 20,000 กว่าบาทนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ สวยครับคอก เป็นคอก แซมเลด ไฟแดงเลย วิ่งถอยของในสวนนะฮะออกมาเขาไม่ได้วิ่งไกล สวยไหมฮะคอกเขาสวยนะ สมัยนี้แซมเลด 18,000นี่ก็แซมเลด 18,000 19,000 สมัยที่ผม เคยไปซื้อสมัยก่อนนู้นนะ เคยซื้อสมัยก่อนนู้นนี่ 18,000นี่ไม่ได้แซมเลดแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ 18,000นี่แซมเลดแล้วยังสวยเลย
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย
นี่นะครับ
นั่นนี่ดู
นะเขาวิ่งเข้าสวนเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้งานหนักยาวไม่ได้กำยาวเนาะ ถอยของในสวนก็สามารถใส่
นั่นนี่หนูอยู่ไหนล่ะ
เพลาเดิมได้แล้วก็ ต้องแต่ยังไงก็ต้องเสริมแหนบนะครับเสริมแหนบ ช่างนกก็เปลี่ยนปรับปรุงแต่งเสริมแหนบให้แล้วก็เปลี่ยนขาตัวนี้ให้นะฮะแล้วก็ย้ายขาตัวนู้นให้ แล้วก็ใส่คานโช้คไฟเข้าไปให้นี่นะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องเปลี่ยนใส่โช้คตัวนี้ด้วยนะฮะซื้อโช้คมาใหม่หนึ่งคู่ นี่โช้คก็เป็นโช้คหลัก PB ใส่โช้คหลักแกนใหญ่ๆเข้าไปโช้คบรรทุก
ตามใจ
รีโว หล่อสุดๆคันนี้นะฮะ ออกมาใหม่ๆรออยู่แล้ว มาจากจันทบุรีครับ ร้านช่างนบนี่นะฮะสามารถ รับวางติดตั้งวางเพลาลอยได้แล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจอยาก จะมา ปรับปรุงแต่งเสริมช่วงล่างอะไรที่เกี่ยวกับล้อหลังนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเพลาลอยเสริมแหนบอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ช่วงล่างชุดหน้าช่างนบไม่ได้ทำนะฮะทำแต่ชุดหลัง ของเพลาลอยนะครับ รับวางติดตั้งวางเพลาลอยเปลี่ยน โช้คเข้าไปใหม่เปลี่ยนแหนบเข้าไปใหม่เสริมเพลาลอยเข้าไปใหม่เพื่อสมรรถนะในการ รองรับน้ำหนักให้มันได้ดีขึ้น คันนี้คือรีโวเพลาเดิมครับ แต่ก็จะมาทำแหนบ ใส่โช้คไขว้ เป็นสไตล์เพลาลอยไปเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ คันนี้ก็ โดยรวมนะครับน่าจะใช้งบอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมคิดให้เลย เดี๋ยวผมคิดให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวติดตามกันอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะคิดเป็นตัวเงินให้ว่ารถคันหนึ่งป้ายแดงเนี่ยนะครับ เราใช้เงินสักเท่าไหร่ เพื่อจะเอาไปปรับปรุงแต่ง เพื่อจะให้มันบรรทุกได้นะ สายงาน รถบรรทุก ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆรักนะจุ๊บจู